เครื่องจักรกลในช่างกลโรงงาน ด้วยกันเช่น เครื่องเลื่อยกล นี้ยังมีเครื่องพื้นฐานก็คือ เครื่องเลื่อย แนวตั้งที่ใช้ในการตัดชิ้นงานตามรูปทรงต่างๆ นอกจากนี้เครื่องกลึง แนวสูง จะใช้ในการกลึงชิ้นงาน ทรงกลมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นงานกลึงปาดหน้ากลึงตรงบ่า สำหรับงานเหลี่ยม และการปาดผิวก็จะใช้สำหรับเครื่องไสแนวนอน นอกจากนี้ยังมีเครื่องไสแนวตั้งสำหรับการไส ชิ้นงานในแนว ตั้งเช่นแนวสล็อต ต่างๆหลังจากที่เราใช้ชิ้นงานต้องมีการลับ มีดกลึงก็จะใช้เครื่องเจียระไน ตั้งพื้นเป็นตัวอุปกรณ์ที่ใช้ในการลับมีดต่างๆนะครับ นอกจากนี้ดอกสว่าน อุปกรณ์ที่ใช้ในการลับดอกสว่านจะเป็นพวกเครื่องลับดอกสว่าน ซึ่งแตกต่างจากเครื่องจักรทั่วไป สำหรับชิ้นงานที่ผ่านการเจียระไนทั่วไปก็จะมี เครื่องเจียระไนราบ เครื่อง เจียระไนเพลากลม สำหรับใช้เจียระไนชิ้นงานเพลากลม สำหรับ ต่อไปคือเครื่องเจาะ ซึ่งเครื่องเจาะตั้งพื้น ใช้ในการเจาะชิ้นงาน เครื่องเจาะแบบรัศมีเครื่องเจาะเรียกอย่างว่าเครื่องเจาะเรเดียน เครื่องกัด หรือเรียกอย่างว่า turret machine และยังมีเครื่องจักรอื่นๆเช่นเตาชุบ ซึ่งเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการ อบชิ้นงานนะครับ รวมไปถึง อุปกรณ์ที่ใช้ในการช่วยงานเช่นเครื่องปั๊มหรือเรียกอย่างว่า เครื่องอัดนะครับ เครื่องเชื่อมใช้ในการเชื่อมโลหะ อุปกรณ์ต่างๆให้ติดกัน เครื่องปั๊มลม ใช้ในการอัดอากาศเพื่อใช้ในการ กระบวนการต่างๆในโรงงานนะครับ สำหรับตัวอย่างของการใช้เครื่องจักรกลในโรงงาน เช่น การใช้ เครื่องเลื่อยตัดชิ้นงาน ใช้ในการกลึงปาดหน้าชิ้นงานให้มีความเรียบ และตัวอย่างของการเจาะชิ้นงาน และเมื่อดอกสว่าน ถูกนำมาไปใช้จะเกิดการสึกหรอเราต้องนำมาลับคมตัดให้เกิดความคมและสามารถที่เจาะรูได้อย่างมีคุณภาพ ตามภาพเป็นตัวอย่างของการใช้เครื่องกัดตั้งในการกัดชิ้นงานให้เกิดเป็นรูปทรงต่างๆตามที่เราต้องการ ดังสังเกตเห็นได้ว่าอุปกรณ์เครื่องจักรกลในช่างกลโรงงานมีด้วยกันถึงหลายชนิด ดังนั้นผู้ใช้จะต้อง เลือกให้เหมาะสมกับกระบวนการต่างๆ เพื่อสามารถผลิตชิ้นงานได้อย่างมีคุณภาพ